ใหม่ครับทุกท่านครับ เช้าวันใหม่ครับผม 14 มิถุนายน 2567 ครับ โอ้ยท้องฟ้าสวยมากพี่น้อง ท้องฟ้างามมาก วันนี้ตลาดเกษตรเราตลาดเกษตรนครโคราช ตลาดของพาณิชย์ ตลาดของอุตสาหกรรม มารวมกันอยู่ด้าน ทิศตะวันตกของสนามนะครับ ไม่ได้อยู่ในสนาม นี่อยู่กับไร่วรการไร่วรการ ไร่วรการวันนี้มีทุเรียนมา อยู่ข้างๆหอนาฬิกานี่แหละครับ หาไม่ยากเลย ไร่เดือนบุรักฟาร์มนะครับ ยังไม่ได้จัดหรอก ยาวไปเลยครับ มี2แถว3แถววันนี้ สุดยอด สุดยอด เนี่ย ยาวจะไปถึงลานย่าโมแล้วครับเนี่ย โอ้โห มีแถว2ด้วยครับ เรียงสวยงามมากวันนี้ ผมมาถึงนี้ตี 4บางคนมาถึงนี้ตั้งแต่เที่ยงคืนนะครับ บางคนมานอนเฝ้าตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว ยังไม่มีที่ตั้ง ฮะ
ไม่พูดตลกจังหวัดดีค่ะ
แม่นวะ
นอนเฝ้าแต่เที่ยงคืน
เอา
ไก่ทอดอยู่ตรงนี้นะคะ
อาจารย์เขาเล่นมากแต่6 ทุ่มตี 1เนาะ
ผมก็รู้ว่ามันจะไม่มีที่ตั้ง ผมตื่นตี 3ละล้าอยู่ อยู่ใกล้กว่าเพื่อนนะเนี่ย มาถึงนี้ตี 4ตี 4 ครึ่ง
คุณผู้ใดมากับเขาโซนคุณต้นไม้เนี่ยเขาโซน
ครับ เขาตั้งกันหมดแล้ว เขาตั้งกันหมดแล้ว
ตามอัธยาศัย
โอเคครับผม 0818787089 โทรถามนะครับ ถ้าหาไม่เจอขอบคุณครับผม